สวัสดีครับทุกคนวันนี้ฟังข้าวฟ่าง จะมารีวิว ขนมแซนด์วิชนะครับของพี่สาวแซนด์วิชไส้บาโลน่านะครับ ในราคา สิบห้า บาท หนึ่งกล่องนะครับ ฟ่างขายทุกวันจันทร์ถึง จันทร์ถึงเสาร์ ที่หน้าเสน่หานะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา ตั้งแต่ตีห้ากว่าถึง ถึงแปดโมงนะครับ ผู้ใดท่านใดสนใจ ทักทายฟ่างได้นะครับ ฟ่างขายอยู่หน้าหมู่บ้านใกล้ๆร้านกะเพรานะครับ เดี๋ยววันนี้ฟ่างจะมารีวิว ชิมให้ดูนะครับ ว่า แซนด์วิชไส้บาโลน่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ตัวแซนด์วิชนิ่มเลยครับ ขนมปังก็อร่อยอร่อยมากเลยครับ เนื้อนิ่มถูกใจคน ซื้อแน่เลยนะครับ ในราคา สิบห้า บาท ในราคาย่อมเยานะครับ มีมายองเนสด้วยนะครับ มีมายองเนสด้วยนะครับ โรย ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับ Subscribe เข้าฟ่างคุงมิจังด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน